บรรยากาศตอนเช้า มื้อวันที่ 19 เดือน 10 2023 เมืองอนุวงศ์ ไซสมบูรณ์ สบายดีเด้อทุกคน บรรยากาศตอนเช้าคือเก่า บ่าวติ่งพามาเลาะเบิ่งชมบรรยากาศตัวเมืองอนุวงศ์ เซิ่งเฮาจะพาย่างตามซอยเส้นทางนี้ และพู้นไปฮอดผาเบื้องนั้น กะมี FC ท่านหนึ่งเพิ่นกะอยากเบิ่ง เพิ่นว่าเฮือนเพิ่นอยู่ทางในนี้หั้นนะ แต่ก่อน เพิ่นว่าแต่ก่อนเคยอยู่แถวนี้เนาะ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นกะบ่ได้อยู่แล้ว เพิ่นไปอยู่บ่อนอื่น เพิ่นก็เลยอยากให้ถ่ายเบิ่ง เพิ่นก็บ่ได้บอกเนาะ แต่ว่าบ่าวติ่งก็อยากมาถ่ายให้เพิ่นเบิ่งอีกเทื่อเนาะ เพื่อให้เพิ่นแบบมีความคิดฮอดบ้านเกิดเมืองนอน บ่าวติ่งก็เลยสิมาถ่ายให้ จุดบริเวณบ่าวติ่งยืนอยู่นี่กะ ถ้าว่าเพิ่นเคยอยู่แต่ก่อน เพิ่นอาจจะฮู้ ขัวโตนี้แม่นขัวเหล็กที่ว่าข้ามทางไปเบื้องฝั่งนั้นของสายน้ำจัง แต่ว่าปัจจุบันนี้เพิ่นกะม้างขัวออกแล้ว ยังเหลือแต่เสาปูนไว้ให้เป็นความทรงจำ อันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงหนึ่งของแขวงไซสมบูรณ์ แล้วก็ปัจจุบันนี้เพิ่นก็เฮ็ดเป็นขัวใหญ่กว่าเก่า อัปเดตจากขัวน้อยมาเป็นขัวใหญ่ สัญจรสะดวกกว่าเก่า บรรยากาศตอนเช้าเวลา 6 โมง 00 นาที บ่าวติ่งก็มาออกกำลังกาย มื้อนี้สิแล่นไปคือว่าหั้นแหละ ตามเส้นทาง บ่ฮู้ว่าถนนสมัยแต่ก่อนเพิ่นเอิ้นถนนอีหยัง ถนนไชยชนะบ่ หรือว่าไชยเศรษฐา บ่เข้าใจคือกันเด้อ อันนี้ขอโทษขออภัย นี่ บ่ฮู้ว่าเพิ่นว่าเฮือนเพิ่นอยู่แถวบริเวณนี้แหละเนาะ บ่ฮู้ว่าอยู่ฟากนี้หรือว่าอยู่ฟากนั้น บ่าวติ่งก็สิมาถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้เบิ่ง ขออนุญาตใช้เลนส์กว้างๆแหน่หน่อยหนึ่ง เพื่อเก็บบรรยากาศรวมๆให้มันได้หลาย หม่องนี้ก็สิเป็นฮ้านอาหาร ร้านเบียร์ ดาดโล หม่องจุดสุมรวมของผู้คนของวัยรุ่น เป็นฮ้านดังของแขวงไซสมบูรณ์ ผู้ใดมาหลิ้นมาเที่ยวก็ต้องได้มาสัมผัสกับบรรยากาศ แต่ว่ามัวจัก ใส่เลนส์วายอยากมัวพี่น้อง ขออนุญาตใส่เลนส์นี้ซะ น่าจะแม่นทางฟากนี้แหละ เฮือนเพิ่น มื้อนี้ก็น้ำหมอกบ่หลายพี่น้อง น้ำหมอกบ่หลาย แต่ว่าอากาศก็ยังเย็น ตามเบิ่งมื้อนี้คือว่าสภาพแบบอากาศแบบปลอดโปร่งดี หมอกบ่ค่อยหลาย ถ้าเป็นแบบลักษณะแบบนี้หั้น ย้านว่าตอนแลงนี่ฝนสิตกอยู่ได๋ เพิ่นว่าป้ายขาวๆ เนาะ เพิ่นว่า เฮือนเพิ่น แต่ก่อนเฮือนเพิ่นอยู่ป้ายขาวๆ มันก็เป็นป้ายขาวเบิดเลยแถวนี้ ขออนุญาตใช้เลนส์นี้ซะเนาะ เพื่อให้เห็นแบบมุมมองกว้างๆ เลย ดาดโลเมืองหนาว หรือว่าหม่องนี้บ่ กะคอมเมนต์บอกแหน่เด้อ บัดแล้วสิมาถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งเรื่อยๆ สมัยก่อนการเปลี่ยนแปลงก็คือสิบ่หลายปานนี้เนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังจื่ออยู่ว่า โอ้ ว่าหม่องเฮือนเพิ่นอยู่หม่องนั้นอยู่หม่องนี้เนาะ คันเป็นเฮานี่ก็สิจื่อแหน่บ่จื่อแหน่ เพราะว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนหลาย นี่บ่ ป้ายโอปโปนี่บ่ หรือว่าป้ายเบื้องนั้น น่าจะแม่นป้ายเบื้องนั้นเนาะ หม่องฮุนไดมอโต้ บรรยากาศกะเงียบเหงาตามเคย ตอนเช้าเด้ แต่ก่อนสมัยแต่กี้เขาเอิ้นเมืองจังเนาะ เมืองจ๋าเอิ้น อยู่หม่องนี้นะ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลายเป็นไซสมบูน เมืองอนุวงศ์ เนื่องจากว่าบรรพบุรุษกษัตริย์ พระมหากษัตริย์เฮาเคยอยู่ ณ ที่นี้ ก็เลยใส่ว่าเมืองอนุวงศ์ มีประวัติศาสตร์ของเจ้าอนุวงศ์อยู่ที่ถ้ำหั้น โอ้ มื้อนี้แปลก บ่ได้ยินเสียงโทรโข่ง เขาเจ้านานเปิดแท้ โอ้ เปิดอยู่โทรโข่ง แต่ว่าสงสัยเพเบิดนี่ ปกติก็สิเห็นดังอึกทึกนึกนองแหละ <laughs> มันอึกทึกนึกนอง มันเป็นแบบเสน่ห์หนึ่งของแขวงไซสมบูนเด้ แบบว่าเฮาได้ยินเสียงโทรโข่งที่ว่าเพิ่นเปิดฟังทุกมื้อทุกมื้อนะ อันนี้วงเวียน วงเวียนโมง แต่ว่าโมงบ่แล่น วงเวียนโมงพี่น้อง สี่แยกเนาะ หม่องนี้จุดสี่แยก ปะ เฮาสิย่างขึ้นเทิงนี่แหละ สมัยเมื่อก่อนหั้นคือสิเป็นอันน่ะ เป็นเส้นทางบ่เป็นจั่งซี้ สิเป็นแบบทางแดงไปซั้งนี่นะ แต่ปัจจุบันนี้เพิ่นก็ขยายเส้นทาง เฮ็ดมีขอบฟุตบาท มีทางสองเลนคอนกรีตคักแน่ สะดวกสบาย สัญจรสะดวกสบายกว่าเก่าว่าซั่นซะ โตนี้ยังเป็นเฮือนเก่าอยู่ น่าจะแม่นแต่สมัยนั้นพู้นแหละ เฮือนแบบนี้เนาะ เงียบสงัดเลย อันนี้ก็เป็นร้านอาหาร ร้านอาหารคือกันพี่น้อง ร้านอาหารสุมภาวัน ลาบก้อยเนาะ อาหารตามสั่ง มาแวะกินอยู่นี่ก็ได้ หลาย น้อยคนเด้อาจจะบ่ฮู้ว่าร้านอาหารอยู่นี่ มาแวะได้เด้อ ร้านอาหารน้องสาวเฮา ร้านอาหารแม่ของน้องสาวนะ บ่แม่นร้านอาหารน้องสาว เพราะว่าเพิ่นอยู่นำครอบครัว นี่พี่น้องเอ้ย รถอันนี้ เดี๋ยวพาเบิ่งรถในตำนานก่อน รถในตำนาน แต่ก่อนยิ่งใหญ่ขนาดใดอยู่ในไซสมบูรณ์นี่ แต่ว่าปัจจุบันนี้จอดปะไว้แล้ว ใช้การบ่ได้แล้ว โอ้ พุ้น ป้ายยังแบบคลาสสิกเลยเด้นี่ ไซสมบูน ล่องแจ้งเชียงขวาง เดี๋ยวพามาเบิ่งบรรยากาศ ขออนุญาตถ่ายรูปหน่อยเด้อ เชื่อว่าตอนยังน้อย หลายคนก็สิเคยได้ขี่รถแบบ ข้อยผู้หนึ่งที่ว่าได้ขี่รถอันนี้ ตอนสมัยที่ว่ายังบ่ทันมีรถเมล์นะ ตอนสมัยที่ว่ายังบ่ทันมีรถเมล์เนี่ย ตั่งยังเป็นแบบคลาสสิกเลย เป็นแบบนี้เลย <laughs> รถโดยสารเอิ้น รถโดยสารในตำนาน แต่ว่าในไซสมบูรณ์ยังยังอยู่เด้อ คือสิแม่นทั่วประเทศเลยแหละรถแบบนี้นะ ป้าย 0994 จดเอาเด้อพี่น้อง เลขสิออกตัวนี้แหละ <laughs> ไป หนาวผู้ใดก็ได้ <laughs> ยามหนาวกับยามฝนนี่ ข้อยมักยามหนาวเด้ มันแบบมันมีเสน่ห์ยามหนาวนี่ เว้าอีหลี มันเป็นแบบ คือว่าดูดีไปเบิด อิหยังก็ได้ วิวบรรยากาศ ผู้คน คือว่ามีความสุขเด้ ยามหนาวนี่ ธนาคารส่งเสริมกสิกรรม งามเลยพี่น้องต้นอันนี้ คืออันนั้นเนาะ คืออยู่ต่างประเทศ ต้นไม้อันนี้ ใบ เส้นทางโตนี้เพิ่นก็คือสิจื่ออยู่ดอกเนาะ แบบบรรยากาศโดยรวม แต่ถ้าหากว่าให้เหลียวเบิ่งพื้นคือเขาเว้าหั้นนะ ตามถนนหนทางนี่บ่จื่อดอก สิจื่อหน่วยภูหั้น เพราะว่าหน่วยภูมันเป็นเอกลักษณ์เด้ แบบสิว่าผ่านไปหลายร้อยปี พันปีก็ยังคือเก่านะภูนี่ แต่ว่าทางพื้นดินนี้ มันอยากมีการปรับเปลี่ยน ก็เป็นธรรมดาของสัจธรรมของโลกเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างก็มีการเปลี่ยนแปลงไปตามอายุกาลเวลาของมัน บ่มีอิหยังคงที่พี่น้อง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลง พาเลาะชมเบิ่งบรรยากาศบ้านเฮือน บ้านเฮือนของชนเผ่าม้งพี่น้อง อ๋อ เฮือนหลังนี้คือสิอายุหลายปี เบิ่ง สังเกตเบิ่งไม้ ຮູ້ສຶກຄືຢາກເປັນຫວັດພີ່ນ້ອງ ຮູ້ສຶກແບບເປັນແບບຄັດໆຄໍນະ. ຄືນນອນ <coughs> ບໍ່ໄດ້ເປີດພັດລົມຊະນະ ມື້ຄືນນີ້ ແຕ່ເປີດແຕ່ຊ່ອງດູດອາກາດຊື່ໆ ເຮັດຫຍັງເຈັບຄໍ ໜາວ. <coughs> ຖ້າເວົ້າສຽງແບບຂັດໆຂ້ອງໆ ກະຂໍໂທດຂໍອະໄພນຳເດີພີ່ນ້ອງ. ຢາກພາຂຶ້ນໄປທ່ຽວຜາເນັງເຢຢູ່ພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໄປຜູ້ດຽວ ເອົາໄວ້ກັບ ກະບໍ່ເປັນຫຍັງ ເອົາໄວ້ໂອກາດໜ້າກ່ອນ ຖ້າໝອກງາມໆ ຈັ່ງຊິພາຂຶ້ນໄປຊົມເບິ່ງ. ມື້ນີ້ຮູ້ສຶກວ່າມີຄົນເຂົາເຈົ້ານັ່ງຢູ່ລະບຽງຊົມວິວຫັ້ນ. ບ່າວຕິ່ງແຫຼະມັກວິວໝ່ອງນີ້ຫຼາຍ ແບບວ່າມັນເປັນທາງ ທາງຊື່ກໍໄປຈຶກ ທາງໜ້າພັດເປັນໜ້າຜາຊີ້ນະ. ໂອ້ໂຫ ເປັນວິວທີ່ວ່າໂຄດງາມເລີຍ. ດຽວຊິຖ່າຍຮູບໃຫ້ເບິ່ງ. ນີ້ເນາະ ເປັນວິວທີ່ສວຍງາມອີ່ຫຼີ. ແບບຜູ້ໃດບໍ່ເຄີຍມານີ້ ແບບເຮົາແບບຂີ່ລົດມາຄັ້ງແລກ ມາເຫັນວິວໂຕນີ້ແບບຕະລຶງເລີຍນະ ແບບອຶ້ງໃນຄວາມຍິ່ງໃຫຍ່ຂອງໜ້າຜານີ້ນະ. ໂອ້ ທາງນີ້ເພິ່ນເຮັດອົ່ວຂາຍຫວາ. ປີ້ງອົ່ວຂາຍເນາະ ຫອມເດ້ ຫອມໆເລີຍ. ຢາກເຂົ້າເດ້ບາດນີ້ <laughs> ຢາກແຕ່ເຊົ້າແຕ່ສ່ຽວນີ້ເດ້.
ໂອ້ ມື້ນີ້ນ້ຳໜອງສາຄືເຕັມວະ. ຈັກໜ້ອຍກໍຮອດບຸນຊ່ວງເຮືອພີ່ນ້ອງ. ເພິ່ນກະຊິໄດ້ເອົາຮ້ານຂາຍເຄື່ອງລົງຂາຍຢູ່ແຖວນີ້. ເດືອນໜ້ານີ້ນະ ບຸນຊ່ວງເຮືອນີ້ ປະມານເດືອນ 11 ນີ້ແຫຼະ. ກະມາເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ມາທ່ຽວມາຊົມເບິ່ງງານເທດສະການບຸນຊ່ວງເຮືອປະຈຳປີແຂວງໄຊສົມບູນ. ໂອ້ໂຫ ນ້ຳນີ້ເຕັມເລີຍ ເຂົາຄືເອົາເຂົ້າໄວແທ້ວະ. ປົກກະຕິເພິ່ນຊິເອົານ້ຳເຂົ້າຕອນຊ່ວງກຽມຊິຊ່ວງເຮືອ ແຕ່ວ່າຕອນນີ້ເພິ່ນເອົາເຂົ້າແລ້ວ ຫຼືວ່າຊິເອົາເຮືອລົງບໍ່ຈັກໜ້ອຍນີ້ ຖ້າເບິ່ງ ຖ້າເບິ່ງເພິ່ນມາສ້ອມ. ໄປ ຍ່າງກັບກ່ອນເນາະ. ນີ້ພີ່ນ້ອງ ເຮົາກໍຍ່າງມາຮອດຜາເນັງເຢ ນີ້ຜາເນັງເຢ. ໂອ້ ບ່າວຕິ່ງເຂົ້າໃຈຜິດ ຄິດວ່າຄົນເນາະ ຫຼຽວເບິ່ງເດ້ ເห็ນບໍ່ ປ້ອມນ້ອຍໆນະ ຈຸດຊົມວິວ.
ຫ້ອງການຜະລິດຕະພັນກະສິກຳຫັດຖະກຳແມ່ຍິງແຂວງໄຊສົມບູນ. ໝ່ອງນີ້ບ່າວຕິ່ງຢາກແນະນຳໜ້ອຍໜຶ່ງເນາະ ຖ້າວ່າຜູ້ໃດມາທ່ຽວມາຊົມແຂວງໄຊສົມບູນນະ ເພິ່ນຈະວາງອັນນ່າ ວາງອີ່ຫຍັງເກາະ ເອີ້ນສິນຄ້າ ການສະແດງສິນຄ້າ ຂາຍເຄື່ອງຂອງລະລຶກຢູ່ໃນນີ້ ມາຊື້ມາຊົມໄດ້ເດີ. ເປັນເຄື່ອງພື້ນບ້ານເນາະ ເປັນພື້ນເມືອງ ເປັນກະເປົາຖັກບໍ ກະເປົາຜ້າ ເສື້ອຜ້າຂອງເອກະລັກຂອງແຂວງໄຊສົມບູນນະ ຈະຢູ່ນີ້ເບິດເນາະ. ເຜື່ອຫຼາຍຄົນທີ່ວ່າບໍ່ຮູ້ ກະມາແວ່ມາຊົມໄດ້. ຮອດບ້ານທາງເຂົ້າພູຫົວຊ້າງແລ້ວ. ອັນນີ້ກໍໂຮງແຮມພີ່ນ້ອງ ແຕ່ວ່າໂຮງແຮມນີ້ບໍ່ເຫັນນັກທ່ອງທ່ຽວເຂົ້າມາ ບໍ່ເຄີຍເห็ນນັກທ່ອງທ່ຽວມາພັກຜ່ອນຢູ່. ເປັນໂຮງແຮມພູເບ້ຍ. ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນຫຍັງເນາະ ບາງທີບໍລິສັດເຂົາເຈົ້າສຳປະທານ ແບບເຂົາເຈົ້າຮັບເໝົານອນຢູ່ນີ້ປະຈຳນະ ເຂົາເລີຍບໍ່ຮັບນັກທ່ອງທ່ຽວ. ກໍບໍ່ເຂົ້າໃຈກັນເດີພີ່ນ້ອງ ກໍມາລອງຖາມເພິ່ນເບິ່ງໄດ້ ຖ້າວ່າຈະພັກຢູ່ບ່ອນນີ້ນະ. ຄິດວ່າຊິແລ່ນໃສ່ກັນເວີຍ. ເດ້ ມີຜູ້ຄົນອອກມາອອກກຳລັງກາຍພ້ອມກັນກັບເຮົາ. ເຂົາເຈົ້າມາເບື້ອງນີ້ເລີຍເນາະ. ໜາວ ຕ້ອງໄດ້ອອກກຳລັງກາຍຕອນເຊົ້າ. ໂອ້ ແລ່ນເປັນສາຍເລີຍ. ໂອເຄ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຕອນນີ້ເຮົາກໍມາຮອດຈຸດສີ່ແຍກ ເຂົ້າໄປບ້ານພູຫົວຊ້າງເນາະ ເຂົ້າໄປບ້ານພູຫົວຊ້າງພີ່ນ້ອງ. ອັນນີ້ທາງເຂົ້າບ້ານພູຫົວຊ້າງ.